เรื่องนี้นะเว้ยเรื่องจริงเลยตอนกลับบ้านตอนกลางคืน เดินกลับคนเดียวระยะทาง20 กิโล เป็นป่า เดินเดินไปก็ไม่คิดอะไรก็เดินมาเป็น20 กว่าปีอะเดินเดินเดิน แต่เฮ้ยทำไมเหมือนมีคนตามหลังวะ แต่เขาไม่เอะใจอะไรเขาเดินต่อไป กุญแจ ไขขึ้นมาจังหวะเดียวไขกุญแจนั่นแหละ ปรากฏว่าเขาหยิบกุญแจผิด
เอาละ
เขาใช้กุญแจอันใหม่เสียบเข้าไปก็เหมือนเก๊กๆเปิด เขาก็มา นั่งถอดรองเท้าเปิดคอมเล่นสักพักรู้สึกหิว เขาก็เดินไปที่ห้องครัว กำลังอุ่นไมโครเวฟเขาก็เจออะไรบางอย่าง เจอ ข้าวผัดกะเพรา
ฮะ
ข้าวผัดกะเพรา
ไม่เอามากิน
เออเดี๋ยวเขากำลังอุ่นอยู่ไง เออเขาแบบแบบเซอร์ไพรส์ว่าเจอกล่องเขา เอ้ยไอ้เหี้ยมันมีสาวด้วยเฉยๆไม่มันเข้า
เอ้ยไปแล้วนะ
เขาไม่เอากล่องซาลาเปาเมื่อกี้มากินนะ
หลัง
เรื่องมันน่ากลัวเกิน
เนี้ย
ซาลาเปาหยอดตู้
มันเอาซาลาเปาเนื้อคนมาทำเป็นเอ้ยมันเอาเนื้อคนมาทำเป็นซาลาเปาเว้ย แล้วจากผู้ชายคนนี้มันไม่เชื่อ มันก็ไปเดินไปซื้อ เสร็จ ซื้อมา10ลูก ก็เดินถือกลับบ้านเดินสักระยะมันเปิดกล่องดูเฮ้ย ทำไมเหลือ9 ลูกวะ มันก็ไม่ได้คิดสงสัยอะไร ก็คนใส่นับผิด ปิดกล่องเดิน เดินมาสัก500 เมตรได้เปิดกล่องแล้วเฮ้ย ทำไมหายไป2 ลูกวะ ปิดต่อ ไม่มีอะไรมั้งปิดเดิน กลับถึงบ้านปุ๊บเอ้ย พอถึงอีกประมาณ1 กิโลเปิดอีกรอบ เนี่ยหายทั้งกล่อง ตายละมันก็เริ่มช็อกละเริ่มช็อก มันรีบปิดกล่องแล้ววิ่งกลับบ้าน พอตั้งสติได้มันวางกล่องลง ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดด้วยความกลัว ค่อยๆเปิดหลังจากนั้น ก็เจอซาลาเปาอยู่ตรง
โอ้
อืม
ฝากล่อง เต็มเลย
<laughs>
โอ้น่ากลัวมากเลย น่ากลัวจนขนลุกเลยเนี่ย
โคตรหลอนเลยว่ะ
<laughs>
ขนลุก